สวัสดีค่ะ พบกับหมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่ติดตามนะคะ หมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงวันนี้ หมอจุ๊บจะมาเปิดดวงนะคะให้กับนะคะ ผู้ติดตามนะคะ ดวงชะตาทั้ง 12 ราศีนะคะ ในปี มังกรนะคะ ที่จะถึงนี้ขอเริ่มจากราศีแรกเลยละกัน เราเริ่มจากราศีมังกรก่อนนะคะดวงชะตาของชาวราศีมังกร นะคะ ในปีมังกรนะคะ ต้องบอกได้เลยว่า เรื่องการงานนะคะ ในปีนี้โดดเด่นมากๆ มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงานใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำงานใหม่นะคะ แต่งานที่จะทำอาจจะต้อง เสียสละนะคะความเป็นตัวตนบางอย่างนะคะ เพื่อก่อให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ในทางด้านการงานนะคะ นักธุรกิจนะคะ หรือว่านักลงทุนเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายธุรกิจ มีการลงทุนที่ดีขึ้นนะคะ ค้าขายดีขึ้นค่ะ การเงินถือว่าปีนี้เป็นปีที่เริ่มมีรายได้นะคะ มีเงินเข้ามาเริ่มที่จะนะคะ เก็บเงินหรือว่ามีโอกาสที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ได้ด้วยค่ะ เรื่องความรักนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ จะเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจนะคะ ไปจนถึงการได้ลงสถานะนะคะ การเป็นคู่รักเป็นแฟนกัน คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีข่าวดีนะคะ อาจจะได้ตั้งหลักปักฐานนะคะ ได้ซื้อบ้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีธุรกิจเล็กๆร่วมกันค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีมังกรถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านมานะคะ สุขภาพร่างกายดีขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้น ระวังโรคภัยเล็กน้อยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเจ็บคอนะคะ ลำคอนะคะ ต้องดูแลนิดนึง การทำบุญเสริมดวงนะคะ แนะนำให้ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์หรือโอนเงินทำบุญมูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆนะคะ ขอพรพระพิฆเนศนะคะ พระศิวะและพระแม่อุมาเป็นการเสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้นค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมในปี 2567 นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องการงานนะคะ ชาวราศีกุมมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ปรับเปลี่ยนงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ บริษัทต่างชาติต่างประเทศถือว่าดีมากๆ ปังมากๆนะคะ คนที่คิดที่จะเปลี่ยนงานจะมีโอกาสได้ทำงานที่มีความท้าทายมากขึ้นค่ะสำหรับเรื่องของการเงินชาวราศีกุมปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสมีเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นมานะคะ นักลงทุนนะคะ หรือว่าค้าขายนะคะ ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ถือว่าขยับขยายนะคะ มีผลตอบแทนที่ดีมากๆ มีโชคลาภที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกุมต้องระวังนิดนึง เพราะว่าอาจจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษสำหรับคนที่โสดนะคะ ต้องระวังคนที่เข้ามาดูสักนิดนึงว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่มีคู่หรือว่ามีตำหนิอยู่แล้วนะคะ คนมีคู่แล้วนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และปากเสียงกันสักนิดนึงค่ะ แต่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ระวังสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับเรื่องของการปวดหัวปวดศีรษะนะคะ การเป็นไมเกรนนะคะ หรือระวังกรดไหลย้อนนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ เน้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะคะ การบริจาคโลหิตนะคะ การไหว้ขอพรพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นเทพนะคะ ประจำราศีกุมอยู่แล้วนะคะ เสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ต่อไปนะคะดวงชะตาของชาวราศีมีนในปี 2567 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการงานชาวราศีมีนต้องบอกได้เลยว่า ดาวราหูที่ส่งผลอยู่ส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่นะคะคิดที่จะสอบแข่งขันงานเกี่ยวกับเรื่องของนะคะ ราชการคนที่จะสอบต่อสอบแข่งขันนะคะ ไปต่างประเทศถือว่ามีความโดดเด่นมากๆค่ะ คนที่คิดว่าอยากจะลงทุนนะคะ ขยับขยายธุรกิจ ธุรกิจมีการขยับขยายนะคะ ธุรกิจออนไลน์นะคะ ธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจการบริการนะคะ ปีนี้ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆ เรื่องของการเงินโชคลาภนะคะสำหรับชาวราศีมีนปีนี้ การเงินเข้ามาดีมากๆค่ะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการลงทุน ระวังในเรื่องธุรกิจ หุ้นส่วนนะคะ อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าต้องระวังในเรื่องของสัญญานะคะ และเอกสารต่างๆด้วยค่ะ ความรักนะคะ ชาวราศีมีนเนื้อหอมมากๆ คนโสดมีคนเข้ามาเยอะมากนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ อาจจะสับรางไม่ทันระวังรถไฟชนกันนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ ลงทุนร่วมกันหรือว่าปีนี้มีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่อยากได้บ้านนะคะ ได้รถนี่ถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายของท่านอาจจะต้องระวังโรคภัยที่เป็นโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าโรคแทรกซ้อนบางอย่างนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะเน้นในเรื่องของการทำบุญนะคะ บริจาคโลหิตทำบุญเกี่ยวกับคนตาบอดมูลนิธิตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะ การเสริมดวงนะคะ เน้นให้ไหว้ขอพรพระประจำวันเกิดนะคะพญานาคนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ ให้ปังยิ่งขึ้นค่ะ ราศีต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะดวงชะตาของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาชมกันนะคะ ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงต้นปีนะคะ อาจจะมีปัญหาวุ่นวายใจสักนิดนึงนะคะ มีเรื่องที่ทำให้อาจจะ เสียความรู้สึกหรือว่าปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างนะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะแต่ช่วงกลางปีไปแล้วนะคะยาวไปจนถึงช่วงปลายปีงานนะคะของชาวราศีเมษหลังจากดาวราหูย้ายไปแล้วด้วยเนี่ยจะได้ยิ่งขยับขยายนะคะโอกาสงานที่นะคะได้ทำงานใหม่ๆนะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่างานที่ไม่เคยทดลองทำถือว่าดีมากๆค่ะเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีเมษต้องบอกได้เลยว่าปีนี้นะคะปังมากนะคะมีค่าใช้จ่ายจากการลงทุนหรือว่าการขยับขยายธุรกิจเยอะหรือค่าใช้จ่ายจากคนรอบข้างเยอะแต่ว่านะคะสิ่งที่จะได้มาเป็นรายรับเยอะมากๆนะคะเพียงแต่อาจจะต้องจัดการและบริหารเรื่องของการเงินให้ดีด้วยค่ะความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมษชาวราศีเมษอาจจะวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆนะคะคนเก่าๆที่หายไปคนรักเก่าความรักเก่าๆจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วนะคะต้องระวังนะคะปัญหาในเรื่องส่วนตัวหรือว่ามีอะไรต้องเปิดใจคุยกันนะคะจะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังค่ะสุขภาพร่างกายนะคะต้องระวังโรคภัยที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือดนะคะ ระวัง ความดันโลหิตต่างๆนะคะต้องพักผ่อนและดูแลสุขภาพให้ดีค่ะการทำบุญเสริมดวงนะคะเน้นในเรื่องของการทำบุญนะคะบริจาคนะคะค่าน้ำค่าไฟนะคะหรือมีโอกาสช่วยเหลือคนยากไร้นะคะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆนะคะเป็นการเสริมดวงเน้นในเรื่องการมูนะคะขอพรพระแม่ลักษมีขอพรให้มีโชคในเรื่องของการเงินนะคะความร่ำรวยแล้วก็โชคลาภที่ดีขึ้นค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในปี 2567 นี้ เรามาดูกันนะคะ เรื่องของการงานชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงต้นปีนะคะต้องระวังปัญหานะคะหรือการทะเลาะเบาะแว้งนะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าระวังคำพูดนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะระวังเรื่องการสื่อสารดีๆนิดนึงถ้าวางแผนดีแล้วก็นะคะสื่อสารดีการงานจะประสบความสำเร็จมากๆค่ะนะคะเรื่องของการเงินชาวราศีพฤษภนะคะเป็นราศีที่ปังมากนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะ โชคลาภลอยนะคะ นักลงทุนนะคะหรือว่าผู้ที่ชอบเสี่ยงต่างๆมีโชคลาภเข้ามาแต่ว่าค่อยๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะการเงินดีมากแต่ว่าเน้นนิดนึงถ้ามีเงินเข้ามาต้องบริหารดีๆแล้วก็หมั่นทำบุญสร้างกุศลด้วยจะยิ่งทำให้มีเงินเข้ามาด้วยมากขึ้นค่ะความรักนะคะชาวราศีพฤษภต้องบอกได้เลยว่าความรักปีนี้นะคะ อาจจะคุยนะคะกับคนที่เราดูใจไว้นานพอสมควรนะคะความรักจะค่อยๆพัฒนาและค่อยๆขยับนะคะจากสถานะของการเป็นเพื่อนนะคะหรือว่านะคะการที่เป็นคนรู้ใจแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะมีอะไรต้องเปิดใจคุยกันเพราะว่าเหมือนบางที คำพูดหรือว่าการสื่อสารบางอย่างจะทำให้เข้าใจผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีพฤษภระวังนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ระวังในเรื่องของการเดินทางไม่ราบรื่นนะคะ ระวังนะคะโรคภัยที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องนะคะ สันหลังนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ทำบุญบ่อยๆนิดนึงนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เน้นในเรื่องของการบริจาคโลงศพนะคะ การให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาได้เลยค่ะ การไหว้พระการไหว้เทพขอพรนะคะ แนะนำให้ไหว้ขอพรนะคะพระวิษณุกรรมนะคะ หรือว่าไหว้ขอพรพระพิฆเนศเพื่อเป็นการเสริมดวงให้ราบรื่นขึ้นค่ะสำหรับราศีถัดไปนะคะ ผู้ที่เกิดในนะคะราศีเมถุนนะคะดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงาน โดดเด่นมากๆนะคะ จนบางครั้งต้องระวังเลยว่าเป็นที่จับตาของเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างนะคะ เนื่องจากว่าการงานเด่นมากมีโอกาสได้งานใหม่ๆ ได้จ็อบใหม่ๆ โครงการและโปรเจกต์ใหม่นะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีคนคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ งานปังนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องดูแลนะคะ มองซ้ายมองขวานะคนรอบข้างให้ดีด้วยนะคะ นักลงทุนหรือการขยับขยายธุรกิจดี แต่ว่าต้องยั้งมือนิดนึงนะคะ อย่าใจใหญ่จนเกินไป เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าพอเล่นได้แล้วก็ไม่หยุดเนี่ยจะกลายเป็นว่านะคะเราอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าการสูญเสียขึ้นด้วยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุนมีโชคลาภเรื่องการเงินมากๆ มีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ ได้เงินจากความรู้ความสามารถมีรายได้พิเศษนะคะ มีโอกาส ช่องทางหาเงินช่องทางนั้นหาเงินเยอะมากขึ้น เพียงแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายแบบไม่คาดฝัน มีเรื่องอาจจะต้องเสียเงินจากคนรอบข้างนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เข้ามาแบบกระทันหันสักนิดหนึ่งนะคะ ความรักนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอความรักแบบห่างไกลนะคะ มีอายุที่ต่างนะคะ หรือว่าอาจจะมีวัฒนธรรมหรือสังคมที่ต่างกัน แต่ลองปรับตัวเข้าหากันนะคะ น่าจะดีขึ้นนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ต้องมีเวลาให้กันนิดนึง เพราะว่าต่างคนอาจจะต่างจริงจังกับชีวิต ซีเรียสในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ต้องปรับความเข้าใจและให้เวลากันเยอะขึ้นนิดนึงค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะเราชาวราศีมิถุนต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความดันนะคะ ความเครียดพักผ่อนไม่พอนะคะระวังสุขภาพแล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะในเรื่องของการทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ บริจาคโลหิตนะคะ มีโอกาสไปไหว้พระขอพรตามสถานที่ต่างๆ การไหว้เทพเสริมดวงนะคะ เน้นในเรื่องการไหว้ขอพรพระแม่ลักษมี ขอพรในเรื่องการเงินและท้าวเวสสุวรรณค่ะ เพื่อขอการเงินและโชคลาภให้ปังยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชาวราศีกรกฎดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในปี 2567 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎโดดเด่นมากๆนะคะ ถือว่าได้ไพ่ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารคำพูดงานต่างชาติต่างประเทศถือว่าดีมากๆ คนที่อยากหางานใหม่หรือว่าการสอบต่อนะคะ การเรียนต่อการสอบราชการต่างๆ ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ธุรกิจปีนี้ชาวราศีกรกฎถือว่าดวงชะตาแข็งแรงมาก มีโอกาสที่จะได้นะคะ ทรัพย์สินใหม่ๆ มีโอกาสได้บ้านนะคะ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ต้องบอกได้เลยว่านะคะ เก่งงานแล้วนะคะ มีรายได้ค่อนข้างเยอะ แล้วมีโชคทางด้านการเงินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความรักนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะต้องมุ่งมั่นนะคะ กับคนที่คุยด้วย เพราะว่านะคะ เนื้อหอมมากเป็นพิเศษ แต่ถ้านะคะ คุยหลายคนบางครั้งอาจจะสับรางไม่ทันนะคะ อาจจะต้องโฟกัสเป็นคนๆไป คนที่มีความรักหรือว่ามีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือการลงทุนนะคะทำธุรกิจร่วมกับคนที่ท่านรักด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีกรกฎต้องแนะนำว่าต้องพักผ่อนเยอะๆ ออกกำลังกายมากๆ เพราะว่าทำงานเยอะนะคะ จะไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองก็ต้องระวังนะคะ โรคประจำตัวนะคะ หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอจนกลายเป็นว่าอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเป็นลมนะคะ หรือว่าความวิงเวียนได้เช่นเดียวกันค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เน้นในเรื่องของการทำบุญไหว้พระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ หลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราชถือว่าดีมากนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไหว้ขอพรพระพิฆเนศเป็นการเสริมดวงแล้วก็ราหูนะคะ เพื่อเป็นการเสริมในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภด้วยค่ะ ราศีต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในปี 2567 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงานนะคะ มีความโดดเด่นมาก เพียงแต่ว่าการงานที่ท่านได้รับมาอาจจะมีภาระหน้าที่ที่ค่อนข้างมากนะคะ ทุกงานอาจจะมีความกดดัน หรือว่ามีความเครียดพอสมควร แต่สุดท้ายท่านจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผู้ที่ทำธุรกิจนะคะ นักลงทุนนะคะ อาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ มีผู้ร่วมทุนใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าต้องดูดีๆนิดนึง เพราะว่านะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยให้โอกาสใหม่ๆด้วย แต่ว่านะคะ ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจและกลยุทธ์ทางธุรกิจไปด้วยกัน ธุรกิจออนไลน์นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การท่องเที่ยวงานบริการนะคะ ถือว่ายังปังมากนะคะ เรื่องของนะคะ การเงินโชคลาภนะคะ ชาวราศีสิงห์ปีนี้ต้องบอกได้เลยว่าเงินเข้ามาเยอะมาก แต่ว่ามีเงินที่ต้องใช้ในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นต้องจัดการบริหารในเรื่องของการเงินดีๆ โชคลาภมีพอสมควรนะคะ เรื่องของความรักนะคะชาวราศีสิงห์ต้องบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะมีคนรักเข้ามานะคะแต่ว่าคนรักที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนรักที่ อยู่กันคนละที่อยู่คนละถิ่นหรือว่ามีความรักที่ต่างอายุต่างวัยที่ต้องปรับตัวแล้วก็ศึกษากันนิดนึงนะคะค่ะสุขภาพร่างกายของชาวราศีสิงห์นะคะต้องบอกได้เลยว่างานหนักนะคะต้องระวังในเรื่องของความเครียดนะคะต้องระวังในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารนะคะต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะการทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะแนะนำให้ไปไหว้ขอพรนะคะ พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะเพื่อขอพรให้มีพละกำลังมีอำนาจและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นดวงชะตาของชาวราศีกันนะคะสำหรับชาวราศีกันในปี 2567 นี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของการงานชาวราศีกันนะคะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆนะคะคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบกับงานอยู่แล้วต้องบอกได้เลยว่านะคะงานที่ทำอาจจะมีความกดดันนะคะหรืออาจจะมีนะคะภาระหน้าที่ที่ค่อนข้างเยอะมากขึ้นนะคะอาจจะต้อง จัดการแบ่งเวลานะคะในเรื่องของการงานนะคะมีความเครียดมีความกังวลกับเรื่องงานแต่ว่าสุดท้ายปลายทางคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากขึ้นนะคะการเงินนะคะชาวราศีกันปีนี้มีเป้าหมายในเรื่องของการเงินเช่น คิดจะลงทุนทำธุรกิจใหญ่ขึ้นนะคะมีการขยับขยายธุรกิจนะคะหรือว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นนะคะอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างแต่สุดท้ายนะคะถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวค่ะค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยมีเป้าหมายในเรื่องของการใช้เงินอาจจะมีโอกาสที่จะได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะการปรับเปลี่ยนการซ่อมแซมบ้านนะคะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นสุขภาพร่างกายนะคะต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีกันต้องระวังในเรื่องของเส้นเลือดนะคะเส้นประสาทนะคะหรือว่าต้องระวังในเรื่องของไมเกรนการปวดหัวปวดศีรษะนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆค่ะการทำบุญเสริมดวงนะคะเน้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของนะคะการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะชำระหนี้สงฆ์ต่างๆเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะชาวราศีกันนะคะเน้นในเรื่องของการขอพรนะคะพญานาคนะคะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะให้มีโชคลาภแล้วก็ให้ปังยิ่งขึ้นค่ะราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะคะเดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาชาวราศีตุลกันนะคะในปี 2567 นี้นะคะชาวราศีตุลในเรื่องของการงานต้องบอกได้เลยว่าปังมากๆนะคะมีโอกาสในเรื่องของการงานนะคะโดยเฉพาะคนที่คิดว่าอยากจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะคิดที่จะทำงานชิ้นใหม่นะคะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะความคิดที่อยากจะทำงานด้านใหม่ๆเข้ามาถือว่าดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ นักลงทุนต่างๆ บอกได้เลยว่านะคะ การลงทุนปีนี้นะคะ อาจจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ โชคลาภทางด้านการเงินสำหรับราศีตุลเนี่ยถือว่าดีมากๆ หลังจากที่ดาวราหูย้ายไปแล้วนะคะ จะขยับขยายจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องหานะคะ ผู้ช่วยหาบริวารให้ดีด้วยนะคะเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีตุลต้องบอกได้เลยว่าเนื้อหอมมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ความรักนะคะ ความรักของชาวราศีตุลนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ มีลูกสำหรับคนที่รอคอยลูกนะคะ ได้ลูกแน่ๆนอนในปีนี้ค่ะ เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีตุลอาจจะต้องระวังบ้างเล็กน้อยในเรื่องของอุณหภูมิภูมิแพ้อากาศนะคะ ต้องดูแลเรื่องโรคภัยเล็กๆน้อยๆหรือว่าระวังในเรื่องของอาหารเป็นพิษด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิการศึกษาเกี่ยวกับเด็กนะคะ หรือว่าการทำบริจาคเกี่ยวกับพวกเด็กยากไร้ต่างๆ ในการเสริมดวงนะคะ แนะนำนะคะในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ และไหว้พระหนุมานเพื่อเป็นการเสริมดวงให้ปังยิ่งขึ้นค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเปิดดวงกัน ชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องของการงานปีนี้บอกได้เลยว่าปังจริงๆแบบว่ามีโอกาสได้รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การมอบหมายให้งานใหม่ๆ งานใหญ่ๆขึ้นมา คนที่รอตำแหน่งหน้าที่นะคะรับรองว่าปีนี้ได้โปรโมทแน่นอนนะคะ แต่ว่างานที่หนักขึ้นอาจจะทำให้มีความกดดันนะคะ หรือว่าอาจจะต้องเรียนรู้งานเพิ่มขึ้นนะคะ คนที่คิดว่าอยากจะขยับขยายปรับเปลี่ยนโยกย้ายในเรื่องงานนะคะ จะมีคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยชี้แนะงานใหม่ๆให้ด้วยค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ราศีพิจิกต้องบอกได้เลยว่านะคะ ปีนี้เรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องใช้เงินมีภาระหน้าที่ในเรื่องการเงิน แต่ก็ยังถือว่ามีโอกาสหาเงิน แล้วก็มีรายได้ในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะรายได้ใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะทำให้การเงินไม่ขาดมือนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีตุลปีนี้ต้องบอกได้เลยว่านะคะกำลังหาคนที่ใช่นะคะ หรือว่าคนที่คุยอยู่หรือคบอยู่นะคะ สุดท้ายนะคะ อาจจะมีการปรับความเข้าใจหรือว่าคุยกันในเรื่องสถานะนะคะ ว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะคะ ความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่านะคะ มีเกณฑ์มีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการ ขยับขยายการลงทุนการซื้อบ้านนะคะ หรือว่าการทำธุรกิจร่วมกันเพื่อเป็นการสร้างครอบครัว แล้วก็สร้างหลักฐานร่วมกันค่ะเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีตุลระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกนะคะ ระวังในเรื่องข้อหรือกระดูกนิดนึงนะคะ เป็นพิเศษนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะแนะนำให้ทำบุญเสริมดวงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการให้ชีวิตสัตว์นะคะการบริจาคโลงศพนะคะหรือว่าทำบุญง่ายๆนะคะอย่างเช่นว่ามีโอกาสเนี่ยนะคะสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะส่วนสายมูนะคะชาวราศีตุลนะคะแนะนำให้ไหว้ขอพรพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะและไหว้ขอพรพญาครุฑเพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องอำนาจบารมีทำให้ชีวิตและการงานประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงได้ดูดวงแล้วนะคะทั้ง 12 ราศีนะคะก็ก่อนอื่นต้องขอให้ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามขอให้ปีมังกรนะคะ 2567 นี้มังกรไม้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านนะคะเป็นปีที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะทางด้านการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะมีโชคลาภที่ดีคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะประสบความสำเร็จทุกด้านและฝากติดตามหมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับราศีธนูนะคะดวงชะตาของชาวราศีธนูในปี 2567 นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะเรื่องการงานนะคะชาวราศีธนูนะคะบอกได้เลยว่าชาวราศีธนูเป็นราศีที่ต้องมีเป้าหมายที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมีงานที่มากขึ้นนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ คนที่คิดที่จะหางานใหม่หรือเปลี่ยนงานใหม่อาจจะต้องดูดีๆนิดนึงเพราะว่านะคะปีนี้เป็นปีที่อาจจะต้องเรียนรู้งานใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าเรียนรู้และพัฒนาตัวตนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาใหม่ๆแกดเจิตหรือว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในเรื่องของการงานนะคะการเงินและการลงทุนนะคะอาจจะต้องดูนิดนึงในเรื่องของการเงินเพราะว่าเงินที่เข้ามาเยอะแต่ว่านะคะต้องระวังนะคะคนที่คิดที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์นะคะหรือว่าแสวงหาผลประโยชน์จากเรานะคะระวังในเรื่องของ คดีความระวังเรื่องของกฎหมายสักนิดนึงด้วยนะคะอาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะคะความรักนะคะสำหรับเราชาวราศีธนูนะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีคนเข้ามาเยอะนะคะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมาคัดนิดนึงเพราะว่าบางทีอาจจะเจอคนที่ตรงนี้มีข้อดีตรงนี้อาจจะยังมีข้อไม่ถูกใจนะคะก็ลองเปิดใจแล้วลองศึกษาดูใจก่อนก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีนะคะชีวิตคู่นะคะความรักจริงๆดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า อาจจะมีเวลาให้กันน้อยนะคะแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะคะมีความเครียดความกดดันในเรื่องภาระหน้าที่ของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะสุขภาพร่างกายนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะต้องระวังสุขภาพนะคะโดยเฉพาะนะคะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภายในนะคะเรื่องตับนะคะเรื่องฮอร์โมนนะคะหรือว่าคนที่มีโรคที่เป็นอยู่แล้วนะคะต้องดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องแนะนำว่าให้ดูแลแล้วก็นะคะไปพบคุณหมอเป็นประจำนะคะการทำบุญเสริมดวงนะคะเน้นในเรื่องของการทำบุญสวดมนต์นะคะไหว้พระเป็นประจำนะคะหรือเป็นไปได้นะคะมีโอกาสไปถือศีลปฏิบัติธรรมบ้างนะคะจะช่วยทำให้ดวงชะตานะคะดีขึ้นนะคะส่วนสายมูนะคะเน้นในเรื่องของการไหว้ขอพรนะคะ ปู่พญานาคนะคะ หรือว่าพ่อปู่ฤาษีนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะทำให้ชีวิตมีความราบรื่นแล้วก็มีความมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ